สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง HalouisHome อีกแล้วนะครับ วันนี้หลังจากที่เราเคยรีวิวตัวต่อพันปีของยูกิโอไปแล้วผมจะบอกว่าไอ้ที่ต่อจนหัวร้อนเนี่ยครับ มันมีภาคต่อของมันมาแล้วครับ กล่องพันปีนะครับผมมาดูใกล้ๆกันนะครับ มันมีไว้ทำอะไรอุ้ยแต่กล่องนี้หนักมากนะครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้ หนักครับหนัก เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ารอบนี้ไม่ต่อแล้ว แม่งเป็นชั่วโมง กลัวว่ามันจะยากเหมือนอันนี้หรือเปล่านะครับ ก็เลยขอรีวิว unbox ให้ดูกันเลยนะครับ รอบข้างเห็นไหมครับผม คือกล่องมันเป็นทองสะท้อนแสงนะ ไม่เหมือนอันเก่าอันเก่าเป็นแบบด้านเห็นไหมครับนะฮะพรีเมียมมาก น้ำหนักเนี่ยเรื่องใหญ่มากนะครับ แปลกมากนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมโห นี่สายทำสีนี่คือเรียกว่าอะไรนะ อดใจไม่ไหวจริงๆนะครับ เมื่อได้พบเธอ ตึงด้านหลังครับ อ๋อเป็นฝาอารมณ์แบบฝาปิดป่ะครับ
อืมใช่ครับ
มันหนักก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าตัวของพลาสติกที่ฉีดมาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ สองชิ้นแล้วเนี่ย อ๋อ รอบนี้น่าจะไม่ยากครับ เพราะว่า เนี่ยครับ โอ้โห สวยเหมือนกันนะ
ใช่ครับสวยจริง
ราย รายละเอียดดีมากเลยนะ เห็นไหม
อืม
ลูกตาใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย ผมว่ารอบนี้ ไม่น่ายากแล้วครับผม น่าจะต่อไม่ไม่ยากแล้ว น่าจะไม่ยากแล้วครับผม อ่าสำหรับคนสะสมหรือว่าคนที่เล่นการ์ดยูกิโออยู่แล้วนี่พวดไม่ได้ ไม่แก้ให้อีกพลาดไม่ได้เออเฮ้ยนี่นะครับนี่กี่ชิ้นเองอ่ะเรามานับกันไหมหนึ่งสองนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเองมั้งครับ
พลาดไม่ได้
ถ้าผมไม่ผิดพลาดจะประมาณสิบสองแผงเองนะครับ อ่ะผมเปิดให้ดูก่อนเลยนะครับ ดึง อ๋อ อันนี้แบบประกอบแล้วนะกี่แผงไม่เขียนไหมเนี่ยครับ เท่านี้เลยนะครับ ดูด้านหลังนะฮะเนี่ยครับ แล้วก็จะเอาตัวต่อพันปีที่ที่อันนี้ครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องต้องแกะก่อนนะ นี่ครับ ถ้าคุณแกะออกมา อุ้ย <laughs> นะหลุดทีนี่คือสยองเลยนะครับ ลืมวิธีต่อไปแล้วนะครับผม ไอเนี่ยหัวร้อนจริงครับ แต่ผมว่าอันเนี้ยน่าจะไม่หัวร้อนแล้วนะครับ แต่จะหัวร้อนตอนที่แกะแล้วเพื่อนเอาไปต่อแล้วต่อไม่ได้ไอคนที่ต่อไม่ได้นะครับ จะหัวร้อนนะครับผม อ่า เราไม่ต่อให้ดูนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันมันมันไม่ไม่มีอะไรนะครับ ไม่เหมือนไอตัวต่อพันปีนี้มันยากจริงนะครับผม อ่า ก็ตอนนี้เริ่มมีขายนะครับ หาซื้อได้นะครับผม แต่จริงๆ คน pre-order ก็ได้หมดแหละครับ ไม่ pre ก็เหนื่อยหน่อย <laughs> เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ